สวัสดีสำหรับเช้าสดใสของเรานะครับเมื่อ บูมเลียนนะครับ ก็ตื่นมา ตอนนี้หกโมงครึ่งสามสิบสามนะ ถามว่าสภาพเราเมื่อคืนเป็นยังไง ต้องดูไอ้นี่เลยคนแรก ว่าจะลง YouTube หรือว่ามันเป็นยังไง กินโนกินโน บอกว่า
กินเขาแค่กระดกจื้อชิมเฉย
ชิมชิมบ้าอะไรเลยทำไมมันกินเยอะขนาดนี้
ๆไม่เยอะ
ก็นะครับก็นอนกันนะครับ จริงๆผมเป็นบุญไม่นอนนะอันนี้ก็เรียกมานอนด้วยนะเพราะว่า ทิวกับน้องพลอยก็นอนด้วยกันนะ เราก็ มา อัปเดตตอนเช้านะครับ คันตูดเนาะ เหม็นมากเลยนะท่านผู้ชม เราก็จะมาเดี๋ยวเราจะเวลาอาบน้ำนะครับ เราไปดูเพื่อนห้องข้างๆนะครับ ว่าเขาตื่นกันหรือยัง ยังครับ แต่ว่าได้ยินเสียง แต่ว่าได้กลิ่น กลิ่นโจ๊กนี่คือแบบกลิ่นข้าวต้มนี่แบบแรงมากเลยครับผม ไปอาบนงอาบน้ำเดินครับท่านผู้ชม จุจุ ตอนนี้เรากำลังออกจาก ห้องพักนะครับ เราก็กำลังลงไปเพื่อเก็บของเก็บของสัมภาระที่เรียบร้อยอาบนงอาบน้ำที่เรียบร้อย
เช็คเอาท์เช็คเอาท์ออก เราจะไป ข้าวต้ม
บวมบวมเอคีย์การ์ดอยู่กับมึงไหมคอเลย ลืมแว่นตา ครับตอนนี้เราก็เริ่มการเช็คเอาท์เรียบร้อยของโรงแรมแก่น สกลนครนะครับผมก็ขอบคุณกับการต้อนรับอย่างดีนะครับ เรากำลังจะไป ไหนครับเพื่อนทุกคน
อ๋อร้อยเอ็ดนี่ไงเอาเอาของ
เอาของไปเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เราน่าจะไม่มีแผนนะแบบ
ไปทำ
ไปไหนเออเหรอไปผาแดนเนี่ยสรุปครับผมก็จะไปผาแดนนะครับ ก็ส่วนกล้องเราก็อาจจะแบบ เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า กระโปรงกระเป๋าเราก็ต้องเอาไปเก็บนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปเก็บของกันเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าแบบเวลาว่างหรือว่าไม่ว่างหรือว่าไม่เหลือก็อาจจะกินข้าวไม่ก็กินไม่กินนะครับเพราะว่าเราจะทำการปิดกิจกรรมนะครับผมช่วงเช้า จะได้กลับบ้านภารกิจเสร็จสิ้นเดินทางกลับเรศครับผมครับไปกันเลยครับ let's go ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับข้าวเช้าเราก็อาจจะไม่ได้รับประทานเพราะว่าเรารอไปกินข้าวเที่ยงที่นู่นนะครับ อาจจะใช่แล้วก็เราก็ไปปิดงานอยู่โรง เอ่อมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับผมเหมือนมอบธงปีที่แล้วนะครับ ครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เราก็ไปกันเลยครับ
โอ้
ครับตอนนี้เราก็พักรับประทานอาหารนะครับ เราถึงมหาวิทยาลัยสกลนครมาที่เรียบร้อยครับผมก็มากินข้าวกินปลากันนะครับก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวอีกสักพักเราจะไป ฟังรางวัลประกาศผลของ เอ่อละครวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็เจอกันครับกับน้องอาร์ตนะครับแล้วก็ผม ครับ
นอนลำเตย
เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหอประชุมหกสิบพรรษาของจังหวัดสกลนครนะครับ
แมนอีลินนี่สิบ
ก็มา กับเพื่อนหลาย ๆ สาขาต่างคณะต่าง นิเทศนะครับผม มาเพื่อเป็นวันจบแล้วว่า วันมอบหมายวันที่สองนะครับ ผมเพื่อมอบธงให้กับ ราชภัฏ ที่ต่อไปนะครับ ปีหน้านะครับเราจะไปนะครับ ผมก็ รอติดตามชมได้เลย part หน้าปีหน้าโอ้ยเราติดเราอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็อาจจะแบบ รอน้อยนิดนึงเพราะเห็นในข้างหลังนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรา จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าใครเป็นผู้ชนะในวันนี้ ให้พูดตรงๆนะครับ ผมว่าผมว่าอาจจะเป็นบุรีรัมย์ไม่ก็อุบล แล้วก็ของเราน่าจะที่สองที่สาม
อืม
ครับ ก็ถือว่าทำได้เต็มที่ครับสุดยอดมากครับผม ก็สำหรับมุมมีอะไรจะพูดไหมครับ
ง่วงครับ
ง่วงครับ ใช่ครับเราก็ง่วง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พระธาตุเชิงชุมกับถ้ำผาแด่นต่อนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ เพื่อไปเที่ยวนะครับผม ก็เจอกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็การมอบธงของเราครับ ก็เป็นการมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมต่อไปคันที่สิบห้าเราไปจัดที่ไหนนะ
ที่กาฬสินธุ์ครับผม
โอเคครับกาฬสินธุ์ครับผมสำหรับวันนี้นิเทศสารสัมพันธ์ของเราก็คงจบไปเพียงเท่านี้ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับปีหน้าอยากให้เราทำอะไรไปไหนบอกได้นะครับผมแต่ไม่ทำให้หยอกครับ
<laughs>
ก็ไป ลาก่อนครับ สวัสดีครับ จุ๊บ
รู้มา
ไปไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อ
หน้าบวมหมดแล้ว
ว่าตอนนี้เราก็แวะพักการถ่ายภาพเป็นที่เล็ก ๆ นะครับ ผมก็ตอนนี้เรากำลังรอรถออกนะครับ รอรถออก รอรถอยู่นี่นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าตอนอากาศเย็นมากครับผมบรรยากาศเย็นสบาย แต่ว่าไม่ร้อนแต่ว่ามันหนาวครับ ก็อันนี้เป็นราชภัฏสารคามครับเขาก็กำลังเดินทางกลับ เราก็อาจจะ เราก็อาจจะแบบว่าใกล้ได้ขึ้นรถแล้วนะครับประมาณหนึ่งนาทีครับผม ก็ดีครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับนี่ก็เป็นรอยแผลนะครับที่ผมได้มา อาจารย์บอกให้ไปฉีดนะครับผมก็อยากไปฉีดดูจะได้หายนะครับผมไปแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เมื่อกี้เราก็ได้แวะพักอ่าไปสักการะบูชาที่วัด อะไรนะ วัดพระธาตุเชิงชุมครับผมก็
พระธาตุเชิงชุม
สกลนครแล้วก็เรากำลังจะไป อ่าถ้ำผาแด่นต่อนะครับผม เสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทครับ ก็ ระบบจะเป็นยังไงก็เจอกันครับผมตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครนะครับผมก็ เพื่อนๆทุกคนก็ลง ครับลงไปแล้วนะครับเราก็กำลังลง จะพาบูมไปเข้าห้องน้ำนะครับใช่ไหม
เดี๋ยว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 
สรุปบูมไปเข้าห้องน้ำไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ครับพี่ฟวงไปขึ้นไหม
ไปเข้าน้ำก่อน
ไป ครับผมก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศมันร้อน ถามว่าผมใส่ เสื้อแขนยาวไหมนะครับ
แต่ว่าวันนี้เย็นแต่ว่า
ไม่ครับผมไม่เลย
แดดร้อนเป็นพิเศษ
ครับ มัน
แรง
<coughs> ตอนเช้ามามันเป็นหนาวหนาวๆอยู่ เออว่ะ เราลืมมาร่วมมานี่คือน้องปีหนึ่งที่ได้
เมื่อคืนสนุกไหมครับ
สนุกครับผม น้องโฟกัสได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ วันนี้โอ้โหภูมิใจกับน้องๆทุกคนมากครับ ครับ
ไปไหม
สุดยอดเลยนะฮะมาครับวันนี้ก็บูมจะไปเข้าน้ำไหมครับเนี่ย
ครับพี่ค้าแล้ว
ฮะข้านี่
โอ้ ขี่ลานรถ
นี่ไงห้องน้ำโยมเลย
ขี่ลานรถเร็ว
นี่ไงยืมมอไซค์ ขี่ขึ้นไปครับ <coughs> ก็บรรยากาศตอนนี้ก็
<coughs> ร้อนมากครับ
ดีครับ ดีครับใช่ไหมบรรยากาศดีบรรยากาศร้อนนะครับ
ร้อน ร้อน
ขึ้น
สงสัยจากเก็บคอแล้วอยู่แล้วก็จะกลายเป็นไข้เลย
เออก็มึงก็โยกโยกเมื่อกี้ครับก็เลย
โยกอะไรครับผมไม่ได้โยก
เออเมียนอยู่บ่
ผมนอนไม่
ทางทางไหนครับไม่เคยมามันขึ้นทางไหนครับ
ทางถนน
โอ้จริงเหรอ ให้เดินขึ้นหรือว่านั่งรถครับ
นั่งรถสิ
เอาบ่
เดินขึ้นจะเสียยี่สิบบาทเหรอ
อ๋อไม่ไม่เสียเดิน ตอนนี้เราก็เดินไปทั่วนะครับ
ทางเข้าเห็นไหมล่ะ
บรรยากาศก็หลายที่หลายทางนะครับนี่ครับขอเชิญชวนบุญประจำปีโอ้น้องน่ารัก วันที่เก้าถึงสิบสองกุมภาน่าจะ เลยยังไม่เลยครับยังไม่เลยพวกวันนี้
นั่นในรถนี่รถ
แล้วก็ <coughs> วัตถุมงคลเหนือดวงครับผมก็มาสักการะบูชาได้ที่จังหวัดสกลนคร อ๋อนั่นไงเป็นรถแบบนั้น แต่ว่าคนเยอะไหมครับ
ประมาณสิบสองถึงสิบสามคนต่อต่อคัน
รถเยอะมากครับ มันรถน้อยแต่ว่าคนเยอะก็เลยแบบ ครับ ก็อาจจะได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างครับ ก็รอน้องอาจอยู่ ครับผมก็เราก็ไปเชิญชมภายในเลย
ปวดขี้น้อง
มันไม่เข้าห้องน้ำวะ
ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรอรถนะครับ ครับ รอรถ สองแถวขึ้นไปนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนวัดบ้าน
ถ่ายกูก็ได้นะ
อันนั้นเราวัดถ้ำอะไรวัดถ้ำโซดาเรา ก็จะเป็นกลุ่มอาจารย์นะครับ ถ้าตอนนี้เรากำลังไปนะครับท่านผู้ชมครับ กำลังนั่งต่อแถวรอรถนะครับผมเราก็อาจจะไปเป็นทีมกลุ่มเราเฉยๆนะครับ ไม่ครับผมนี่ครับเป็นอาจารย์ ผมก็ เจอกันครับท่าน
ที่หนึ่งเริ่มแล้วครับเอเอเอ
เจอกันครับท่านผู้ชมครับผม
ครับครับท่านผู้ชมครับครับเจอกัน
แค่สวย
ครับก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไป
แต่อาจารย์เต็มเต็ม
นะครับก็
ดีดีมันสวยไงมันไม่แบบปั้งอย่างเงี้ย
แต่ผมโขกเลยครับเมื่อกี้โอ้โห เมื่อกี้เราก็โดนหัวโขกนะครับ
น้องน่าจะมีแบบป้ายติดความสุข
แล้วก็กำลังไป
ขยับขยับ
ถ้ำนะครับครับผมครับเราก็กำลังเดินทางนะครับผม let's go let's go
มาเดสโก้
ทำตึกเลยนะ
ตอนนี้เราเอาละครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้น ด่านนะครับ ผมด่านตรวจตาตมนะ
ฮะ ครับอ๋อ
ใช่ตมประเทศไทยนะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ว่าประเจ้า
ระวังตกนะโทรศัพท์
มีมีแน่นอนนะ
ถ้าโทรศัพท์ตกนี่ไปเลยนะเออ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เขาไม่จอดนะพี่ โทรศัพท์ตกเขาไม่จอด
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมอยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ครับสวัสดีครับวันนี้ทิวมาด้วยนะครับ
มาถ่ายรูปครับ
ใช่มาถ่ายรูปนะครับ ผมเราก็กำลังจะขึ้นไปนะครับ
ผมไม่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อันนี้มาครั้งแรกนะครับ ผมก็จะไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนบ้างทางไหนครับ
เราก็จะเดินดูหน่อยนะครับ
ครับผมโอ้
เน็ตฟลิกอยู่กับใครอ่ะ
เล่นฟิกเหรอ บวมเล่นฟิกอยู่กับบวมปะ
ไม่ได้เอามา
อ๋อชิบหายครับก็ตอนนี้เรากำลัง
ชิบหายแล้วเรามีแต่เยซู
เดินขึ้นไปนะครับ เพื่อ บวมถ่ายไหม ก็ดีครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอญาตินะยินดีต้อนรับติดต่อสอบถามนะครับก็ เรากำลังขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปจากเอ่อที่รถเราขึ้นมานะครับ ทางว่าทางมันเสียวไหมครับ มันก็เสียวอยู่แต่ว่าก็สนุกครับเลี้ยวโค้งแบบ ไม่ไหวเลยนะครับ
จะพัน
นี่ครับจริงครับ
เราก็จะเดินขึ้นไปกันนะครับ
แล้วเราไปกันเลยนะครับไปเดินทางกันเลยครับ
เคยมาหลายรอบแล้วแต่ว่า
ถ่ายคลิปผ่านกล้องครับ
ครับผม
สวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
เราก็จะไปสำรวจกัน
ครับ ครับวันนี้วันที่เก้านะครับใช่ครับ
อ่าวันที่เก้าอะไร
ครับวันที่เก้าเดือนเก้านะครับเฮ้ยวันนี้มันเดือนสองครับผมก็เราก็กำลังจะเดินไปนะครับถามว่าทางมันชันไหมครับ ผมรู้สึกเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ แบบว่าเอียง
โอ้กลับเหอะ
เอียงเว้ย <laughs> เอียงเอียงตัวขึ้นไป เอียงตัวขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมครับก็เราไปเจอกันข้างบนนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ
บรรยากาศ
อันนี้นะครับเราก็จะมาเจอหมูครับ นี่เพื่อนเราก็กำลังถ่ายคลิป
ไม่ห้องน้ำเนี่ยเดินลงไปนี้
เรากำลังถ่ายคลิป ก็
ครับ
บรรยากาศนะครับผมของถ้ำ
สามสองไป
แล้วก็
ไป
ดีครับ
อันนี้ครับเราระหว่างที่เราเดินขึ้นมาเราก็
รู้สึกว่า บรรยากาศดีคนเยอะครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดคนก็แบบ เยอะแล้วก็มาถ่ายทำมา กันนะครับ ก็ไม่รู้กล้องอาจจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชื่อนะครับแบบว่าเขียน
เราก็
สีประจำวันเกิดแล้วก็เขียนชื่อลงไป
พูดไปก่อนนะ ครับ
เพื่ออาจจะเพิ่มโชคลาภหรือเปล่า
ก็คือแบบว่าทำบุญใช่ไหมครับน้องอาร์ต
ใช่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 เป็นการทำบุญ
อ๋อ
แล้วก็แบบ
ครับผม
ผ้าธงสวรรค์
อืม
นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าผ้าทรงสวรรค์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น
นี่นะครับก็มาไหว้กราบไหว้บูชานะครับ
ไม้
หลวงปู่หลวงพ่อ
หลายพันปี
ครับต่างๆนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
คุด ไปเดี๋ยว
ก็เป็น
เราเดินขึ้น
เป็นเอ่อ
เดินไปดูพญานาคไหมเอ้ย เดินไปดูเอ่อรอยอะไรนะรอย
เป็นเขานะครับเขา
รอยพระพุทธบาท
ภูเขากาลาดนะครับ ก็เป็น
เขาเรียกอะไร
คาถาบูชาพญาครุฑนะครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป
บรรยากาศก็ร้อนดีครับ
แล้วพอดีเดี๋ยวแบบ
แต่ว่าก็ เย็นอยู่ครับ
ผมจะไปแลกเหรียญนะครับเราจะไป
เราจะไป ทางลงไปลานพญานาคนะครับผมเพื่อดูนะครับแต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าเราจะลงไปทางไหนนะครับ
โยนเหรียญใส่บาตรกัน ไปพญาเต่าเราไป
ครับผมไปเลยครับ
ตรงพญา ไป ขึ้นไป
ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศของ ผาเด่นวัดสกลนครนะครับ ก็บรรยากาศสวยงามมากครับ ผมก็ นี่ครับเป็นพญาองค์พญานาคนะครับ ผมของสกลนครนะครับ ก็มีรุ่นพี่ๆนะครับ มา ถ่ายคลิปถ่ายภาพอยู่นะครับ ไปดูบรรยากาศภายนอกเลยครับ ดื้อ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 โอ้บรรยากาศแบบดีมากครับท่านผู้ชมครับ ก็แบบว่าใครที่อยากมาก็มาได้นะฮะจับจองขึ้นมาที่วัดถ้ำผาเด่นได้นะครับผม ดีมากเลยครับผม ตอนนี้เราก็
ที่กิ้งลงมา
ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อยู่ข้างบน แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นสามารถไปทางนี้ได้ แล้วก็ไปทางนั้นได้อีกทางหนึ่งครับ แล้วก็ต้องเลือกว่าเราจะไปทางไหน
ขึ้นไปข้างบนไหม
สรุปไปทางนี้เลยไปทางล่างกัน
ทางนี้ไหม
อันอันนี้คือทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันก็สอดขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม
อ๋อไปไปไปก็ได้ครับ
อันนี้
ก็ ก็ระวังอย่าล่วงนะครับแต่ว่ามันโอ้
แต่ว่ามันจะเปียกๆเพราะว่ามันสปริงเกอร์น้ำ
โอ้มันเปียกเลยครับมัน
ทำมันทำให้เราเย็นชุ่มชื้น
ไม่เป็นไรครับโทรศัพท์เรากันน้ำครับผมเออ
เราไปกันดีกว่าครับ
ชิลไปครับ ถามว่าอากาศมันเย็นไหมพอโดนน้ำเข้าไปก็หนาวเลย
ชื่นนะชื่นนะ
ไม่ไหวเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังไปต่อนะครับลุยเป็นทางแบบ
ย่อ
ทางฝนตกนะครับนี่ก็จะเป็นหางพญานาคนะครับ
ตั้งแต่อากาศ
ผมก็
คือไม่ไม่ร้อนมาก
กว่ากราบไหว้สักการะบูชาได้
ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกัน
ครับผมก็ข้างล่างใช่ไหมครับ ก็กำลังลงไปนะครับ
ต้องทำเข้าด้วย
มันมันดีกว่าน้ำตกถ้ำโสดาตรงที่ว่ามัน มันแบบว่ามันมีเอ่อที่ให้ดูเยอะกว่า แล้วก็ทางไม่ไม่ชันเหมือนมันนั่นครับนี่ก็จะเป็น เอ่อศิลาจารึกพระพิฆเนศนะครับผม เรากำลังลงไปนะครับ ถามว่า เหมือนป่าดงภูเขาไหมมันก็เหมือนนะครับ เพราะว่ามันดู ดีมากเลย
ถ่ายถ่ายรูปให้บูมก่อนทางนี้ใช่ไหม
ครับผม
สวยมากเลยนะตรงนี้
มันก็จะเป็นบรรยากาศนะครับน้ำนอ
ยอดนะครับ ผู้คุณ ลงไปได้ลงไปได้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะไป
แล้วก็ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชม มันก็ดูทรง แบบอื้อหือเปียกเลยครับโทรศัพท์ผม ก็ดีครับก็ความชุ่มชื้นของโทรศัพท์ ก็อาจจะดีขึ้น แล้วก็ถามว่าทางนี้มันดีไหมผมว่าดีครับ ทางแบบว่าบรรยากาศสวยงามแบบว่าเป็นเหล็ก ถ้าเป็นไม้นี่ก็คือจะเหมือนแบบว่า
ลงนู่น
โคลงเคงนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็ดีครับ ถามว่าเราก็ต้องรอ บูมกับทิวนะครับบูมกับทิวก็กำลังมานะครับเปียกหมดเลยครับโทรศัพท์ คลิปนี้บอกเลยครับว่าอาจจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในช่องเรานะครับ อาจจะแบบว่าดีแล้วก็จะเป็นไปดูสามารถไปติดตามที่ช่องคารมยูได้อีกนะครับเพราะว่า มันจะอ่า แบบว่า หลายมุมมองของผมกับน้องอาร์ตอีกทีมหนึ่ง ก็จะเป็นบูมกับน้องอาร์ตซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็กำลังลงไป ตามน้องอาร์ตไปนะครับ อ๋อบรรยากาศ
เราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
มันมีข้างล่างอีกไหมครับหรือว่าหมดแล้วครับอ๋อมีอีก มันเป็นทางขึ้นที่แบบดีมากเลย เผื่อๆเราอาจจะไม่ได้ลงไปหมดหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าเรา อันนั้นไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเรา เวลาหมดถึงเท่าไหร่ อะไรประมาณนั้นนะครับ ดีครับผมก็บรรยากาศเย็นร่มรื่นมาก กำลังไปครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับตามน้องอาร์ตไปนะครับตอนนี้ครับ บรรยากาศดีครับ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
แล้วก็
ถามว่าตอนลงเนี่ยลงดีไหมนะ ตอนตอนลงอะดีครับตอนตอนขึ้นมันจะลำบาก มันจะเหนื่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเราลงทุนเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ อาจจะเป็นทำเป็นสอง part หรือว่าสามก็ได้อาจจะเป็น อี พี ของนิเทศกับเที่ยวผาแด่นก็ได้ เออสำหรับใครที่ถามว่าผู้สาวแฟนเราไม่มาเพราะว่าแฟนเราอยู่คนละสาขาเราก็เลยไม่สามารถมาด้วยกันได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถึงตัวจะอยู่ไกลใจก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมครับ ก็ มาเรื่อยๆครับ ส่วน ตอนนี้เที่ยวกับบวมก็หายไปแล้ว ครับผม อ๋ออัน
ขอพรนะ เราลองไปไหว้ไหม
ครับพญาเต่าของเอออ๋อ
ขอพรนะ
ต้องต้องมีพิธีผูกหัวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพิธีของเขานะครับพิธี การเอ่อบูชา
นี่ครับ นะครับเป็นการขอพรนะครับพญาเต่า
แต่ตอนนี้เราก็หลงทางกับทิวกับเลียดนะครับ ก็ไหว้ก็ได้สาธุขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เรา เดินทางกลับร้อยเอ็ดปลอดภัย
ครับผม
ทิวกับบูมก็เสียแล้วนะครับตอนนี้ ถ้ามันสามารถมันสามารถลงไปได้อีกเหรอเขาไม่ได้เนาะครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราจะขึ้นเราก็ขึ้นทางนั้น
อ๋อตรงนี้เป็นมุมมุมกว้างนะครับ มันจะบอกว่าตรงนี้คือทางขึ้นของ
ได้
อ๋อตรงไอ้พญานาคที่เราลงมา
อืม ก็เป็น ที่นั่งเล่นที่
ครับ
ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ที่
พักผ่อนชิลๆแต่ว่า
นั่นแหละ
ร้อนอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้ต้น
ไม่มีอะไรหรอก ก็เป็น เขาไม้
ครับ มันบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมก็จะเป็นทางลงไปอีกครับ ทางลงไปอีกก็สามารถลงได้แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของคนนะครับ เราก็จะไปข้างบนกันเลยนะครับครับผม
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับน้องอาร์ตปิดคลิปแล้วนะครับยังยังไม่ปิดแต่ว่าครึ่งพักไปก่อนเรากำลังจะขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เราอาจจะ
รอพี่ทิว
หมดไปแล้วนะครับกี่กิกไม่รู้นะครับการถ่ายคลิปนี้ ไม่เป็นไรครับเราก็ทำเพื่อท่านผู้ชม
อุตส่าห์จะเอากล้องมาถ่ายผมถ่าย
กล้องกันเลย
โบนพี่ทิวแย่งไปเลย
อ่าเห็นไหมก็ พี่ทิวก็ไปถ่ายแล้วถ่ายแบบวิดีโอ กล้องตัวนั้นก็สามสิบสองกิกเราต้องลบวิดีโอออกเราถึงจะถ่ายได้อีกเยอะ ครับผมก็เดี๋ยวเรารอทิวรอบูมนั่งชิวพักผ่อนนะครับก็อาจจะหลงทางกันหรือเปล่าก็ไม่อาจจะไม่แน่ใจเอ่อติดตามชมครับ
ไปตัดออกด้วยนะช่วงเมื่อกี้
ตอนนี้เราก็กำลังกลับนะครับผมเดินทางกลับขึ้นไปข้างบนที่เราจากมาแต่ว่าทางลงไปข้างล่างเราก็ต้องขึ้นรถ
วง จากขอนแก่นพร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณแม่สุธรรมาเกตหู พร้อมครอบครัวจากบ้านไผ่ขอนแก่นหนึ่งร้อยบาทสาธุ
นะครับผมเหมือนเดิม ขึ้นบันไดระวังหมดระวัง
คุณแม่บุญจันทร์บางบุรพาจาก
แล้วก็ ครับ
สุวรรณเขต
ก็จะมี
นะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนา
ข้างบนนะครับขึ้นไป
ข้ามบันไดเลย
โอ
สาธุ
้เพื่อนเลย
แล้วก็คุณจารุวรรณถุงทองพร้อมครอบครัวจากบุรีรัมย์หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุไปมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่ยามีขอให้สมมาตรแม่มโนเจ้าปรารถนาการงานให้ก้าวหน้าการเงินให้ทองการทองให้ได้ได้ก้าวทุกๆปี
ครับผมก็ นี่ครับก็ไหว้พระที่วัดผาแด่นนะ แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้อีกนะ ก็ เราก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเหนื่อย ครับ ไปไหนเนี่ยจะขึ้นบ่ ครับผมก็เพื่อนก็ว่าจะขึ้น
นี่ที่มันเก่งเก่งดับโดม
แต่เราก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็
ลม ตัดเงินงานทองทุกบาทเด้อสาธุสาธุสาธุครับคุณจอยอยู่จอยสู้หนุนส่ง
กลัว อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่ยาวที่สุดนะครับขึ้นไปก็สามารถ
พี่ยืนตรงนี้พี่บูมยืนตรงนี้
ขึ้นไปได้ เออ ครับผมก็เหนื่อยแล้วนะครับก็เราก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับผมไปเช็คอินนะเช็คอิน
ใจเบิกบานอยู่ตลอดเวลาสุขภาพร่างกายก็ขอ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังลงจากถ้ำผาแด่นนะครับเพื่อไปกับเดินทางกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมของการท่องเที่ยว vlog สกลนครนะครับผมก็ อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ดูติดตามช่องเรามาตลอดนะครับก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสู้ๆต่อไปจะสามร้อยผู้ติดตามนะครับก็ เราก็จะทำเต็มที่ครับตอนนี้ เพราะว่าคนเยอะมาก
ตั้ง
ตอนนี้ก็แบบว่าเขากำลัง
ทรงเล็กกัง
กำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็เรากำลังจะไปกลับร้อยเอ็ดกันเลยนะครับผมเราจะต้องไปต่อแถวรอรถนะครับผมไปกันเลยครับ
ไม่เป็นไรลงไปชั้นไหนก็ได้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคนนะครับที่กำลังจะลง ลงเขานะครับเพื่อไปข้างล่างนะครับผมคนเยอะมาก ก็กำลังนั่งรถกลับนะครับกว่าจะได้ขึ้นรถก็นาน แล้วลงไปข้างหลังนะครับผมเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ก็เจอกันครับจุ๊บๆร้อนตอนนี้แล้วก็ลงมาที่เรียบร้อยน้องอาร์ตก็จะบอกว่าพาไปซื้อน้ำโค้งน้ำแข็งมากินนะครับก็เราไปซื้อแล้วเราก็ไปขึ้นรถนะครับผม
ใช่ครับเราซื้อเสร็จเราก็จะขึ้นรถ
ใช่ครับไป
ก็เดินทางกลับ
เดินทางกับร้อยเอ็ดพักผ่อนนะครับก็ไปหาขึ้น
ร้อยเอ็ดนะครับ
ขึ้นแท่นนะครับ
ก็มึงอะเป็นนักกล้องข้างนี้ มึงให้กูถือ
อ๋อ
ครับตอนนี้เราก็
ก็มาถึง มาถึงเลย มาถึงรถแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็เราจะไปร้องเพลงแล้วก็พักผ่อนนะครับผมจะได้ จาก จ้า ครับผมก็เจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเจอกันครับผม
นั่นไง นั่นอยู่ข้างหน้า
ครับผมเราก็มาถึงราชภัฏเลยไปที่เรียบร้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายจากตอนที่ลงมานะครับที่ที่รักเรานะมาแล้ว
เย้ เจอกันแล้ว
เย่เป็นไงครับหนึ่งวันที่ผ่านมา
คิดถึง
ในจุ๊บปากจุ๊บ ก็เราจะมากินคงกินข้าวเพิ่งตื่นนะครับ นอนทุ่มหนึ่งตื่น
ตื่นสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มก็คือมาปิดแล้วนะฮะ
คืนนี้นอนไหม อืมคืนนี้นอนไหม
นอนไหม
<laughs>
ไม่นอนนะก็ครับ
คืนนี้นอนไม่หลับ
เราก็จะไปหาอะไรกินอีกนะครับเพราะว่าหิว
หิวมาก
ได้ของฝากไหมซื้อแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายอยู่ห้องนะครับ
เย้มีแต่ขนม ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวกินคืนนี้
เย่
กินให้หมดไม่แบ่งเธอ
เราก็จะไป อ่าโอ้ย เราก็จะไปกินข้าวนะครับก็
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ยคลิปหน้าจะต้องมีเราสองคน
ใช่ครับ คลิปนี้ยาวมากเลยนะ
ระวัง <laughs>